เรื่องง่ายๆเลยที่ผมมักจะชี้ให้คนเห็นเนี่ย วันนี้เรามักจะรู้สึกว่าเราเองก็ไม่เห็นมีความทุกข์อะไรนะ ทำไมเราจะต้องเข้ามาปฏิบัติธรรมด้วยเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากเอาละไอ้ทุกข์ขณะที่ผมโดนเนี่ยถ้ามีใครโดนเขาคงเดินเข้าทางธรรมะได้ไม่ยาก แต่สำหรับคนทั่วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทุกข์อะไร จะทะเลาะกับแฟนจะทะเลาะกับลูกหรือโดนเจ้านายด่าหรือตกงานบ้าง ทุกคนก็ สีทนได้อะ <laughs> คือ มันยังทนได้อะต่อให้มันจะทุกข์เขาเข้าใจว่ามันก็ทุกข์แต่มันก็ทนได้มันไม่ใช่ว่ามันทนไม่ได้แต่ ถ้าเราไม่ต้องทนล่ะ ถ้ามันมีความสุขโดยที่เรื่องก็เกิดเหมือนเดิมแต่เราไม่ทุกข์ล่ะ มาลองดูกันหน่อยไหมล่ะ วันนี้ ทุกครั้งที่รถติดไฟแดง ทุกคนจะมีความทุกข์กับไฟแดง ที่มันรถกำลังติด วันนี้ผู้ฟังฟังผมอาจจะฉันก็ไม่เห็นทุกข์อะไร งั้นผมเพิ่มโจทย์เข้าไปอีกหน่อย มีคนที่ท่านรักอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ นอนป่วยอยู่หลังรถที่ต้องไปถึงโรงพยาบาลให้ทัน เพิ่มโจทย์เข้าไปอีกหน่อยตอนนี้ท่านจะรู้แล้วเฮ้ยทุกข์ท่านงั้นทุกข์ละ ยิ่งไฟแดงนานขึ้นเท่าไหร่ใจท่านจะร้อนรนขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เข้าใจได้แล้ว แล้ววันนี้ทุกไฟแดงมันก็มีตัวเลขถอยกลับให้เราดูด้วย เขาดาว เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรารู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเขียว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ปังเขียวเลยแล้วไปได้เลย แต่ขณะที่กำลัง59 58 57คนข้างหลังก็อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะศูนย์สักทีเอาละผมเบรกภาพไว้แค่นี้ผมย้อนถามความทุกข์ที่เกิดขึ้นที่ท่านในขณะที่ท่านกำลังถือพวงมาลัยเนี่ยมันจะทำให้ไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเร็วขึ้นไหม ไม่ แล้วคนบนถนนต่อให้มีความทุกข์เหมือนกันพร้อมกันทั้งถนนเนี่ยไฟแดงจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเร็วขึ้นไหมไม่ แล้วทุกข์ทำไม คุณห่วงโดยไม่ทุกข์ไม่ได้เหรอ ดึงผมบอกให้เลยว่ามันทำได้แต่เราไม่รู้ เรายังคงรักแล้วก็ห่วงใยคนที่เรารักแต่เราไม่ทุกข์ก็ได้ ตรงนี้แหละ ที่มันเหนือขึ้นไปอีก โดยที่เรามัวแต่อยู่กับของเก่า เราเองนึกว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ถ้าทุกข์เนี่ยฉันทนได้ พระเจ้าตรัสรู้ไว้แล้วมีหนทางออกแล้วมีทางที่จะไปให้ถึงแล้วโดยที่เราไม่ต้องทุกข์เลยก็ได้ แต่เรากลับไม่เชื่อ แล้วเราก็คิดว่าทั้งหมดมันต้องเป็นอย่างนี้ คน 7,000 ล้านคนก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่า แล้วทำไมในเมื่อทุกข์แล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเนี่ย ทำไมถึงต้องทุกข์กันต่อไป แล้วทำไมถึงไม่จัดการกับทุกข์นี้ซะล่ะ ทั้งๆที่รู้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันกลายเป็นว่าเพราะเราชินไปกับมัน จนเราไม่เห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหา เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเราจับเขียดตัวหนึ่งใส่ลงไปในหม้อที่อุณหภูมิ 50 เขียดตัวนั้นจะตายทันที แต่ถ้าเราเอาเขียดตัวนั้นใส่ไว้ตั้งแต่อุณหภูมิน้ำปกติสัก 20 แล้วค่อยๆฮีทน้ำขึ้นไปจนกระทั่งอุณหภูมิ 50 เขียดจะไม่ตาย เพราะเขียดจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ชินไปกับสภาพความร้อนนั้น วันนี้ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราอยู่กับทุกข์มาจนเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนเขียดในน้ำร้อนแล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคือน้ำร้อน ถ้าอยู่ๆมีใครจับเราไปใส่ตอน 50 เลยล่ะ เรากระเด้งตายไปเลย มันจะโอ้ยทุกข์เว้ย ทั้งๆที่มันทุกข์เท่าเดิม นะ วันนี้ <coughs> การเข้าสู่การปฏิบัติธรรมจะทำให้เราพ้นไปจากความเคยชินนั้น ก็เหมือนกับการเอามือออกจากน้ำร้อน แล้วมาจุ่มในน้ำธรรมดา เมื่อไหร่ท่านเข้ามาถึงน้ำธรรมดา แล้วก็คุ้นเคยกับน้ำธรรมดา วันใดก็ตามที่ท่านกลับไปจุ่มน้ำนั้นอีก ท่านจะรู้แล้ว รู้ร้อนมาก แล้วท่านจะชักมือออก แต่วันนี้ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในทุกคน ไม่มีคนรู้เลย เพราะท่านชินไปกับมัน ลองเข้ามาปฏิบัติธรรมดู ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ท่านจะเปลี่ยนเอามือออกจากน้ำร้อนมาอยู่ในน้ำธรรมดา แรกๆท่านจะฝืนมาก แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ท่านจะชินกับน้ำธรรมดา วันนั้นแหละที่ทุกอย่างจะบอกว่าอะไรอุ่นอะไรร้อน เมื่อไหร่มีความทุกข์ ท่านจะหาทางออกจากมันได้ ไม่ใช่แปลว่า เอ้ย อย่างนี้ไม่ร้อนก็ดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ทุกข์ ไม่ได้แปลว่าไม่มีทุกข์ แต่ท่านชินกับทุกข์ อันนี้อันตราย เมื่อเรามีสติรู้ทัน สมมติว่าอกุศลหรือความโลภโกรธหลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มีสติมันจะดับไป หรือว่ามันจะลดลงไปในระดับต้น แล้วเราก็เปลี่ยนมาทำกุศลแทน เปลี่ยนมาทำกุศลแทน อกุศลความโลภโกรธหลงที่เกิดในใจก็เริ่มละถูกบรรเทาเบาคลาย จิตใจเราจะค่อยๆสุขสงบขึ้น วันนี้เนี่ย ความสุขที่เราบอกว่าเรามีความสุขจากการได้กระเป๋าโทรศัพท์ใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นความสุขที่ประกอบด้วยความบีบคั้นของจิตใจ คือเขาเรียกว่าตัณหา เราได้ของมาก็จริง แต่เราไม่เคยมีความสุขกับมันเลย แต่วันหนึ่งที่เราเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีของเนี่ย แต่เราจัดการกับตัณหาลงได้ เมื่อจัดการกับตัณหาลงได้ ความบีบคั้นของจิตใจมันจะไม่มี เมื่อความบีบคั้นของจิตใจไม่มี จิตจะโปร่งโล่งเบาสบาย มันจะพบความสุขลึกๆ ความสุขเล็กๆ ความสุขเย็นๆ ที่ไม่เคยพบมาก่อน เมื่อไม่มีความบีบคั้นที่เรียกว่าตัณหาเนี่ย จิตจะค่อยๆพบกับความสุขในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่อย่างนั้นเราจะถูกตัณหาบีบคั้นตลอดเวลา ที่ปากเราบอกว่าเรามีความสุขที่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นมาเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยใจที่บีบคั้นเป็นทุกข์ตลอดเวลาเราไม่เคยได้พบความสุขสงบเย็นที่แท้จริงเลย เราก็อยากได้สิ่งอื่นๆอยากได้สิ่งอื่นๆต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด คือจากวันที่ผมพอจะเริ่มเข้าใจ ในธรรมะหรือว่าสามารถ ที่ทุกข์มันจะลดลงได้เนี่ยนะ ผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะทุกข์ลดลงในระดับเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย จะลองสังเกตได้เลยคนที่เข้ามาสู่คอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนจะอยากให้คนที่เขารักเข้ามาได้สัมผัสด้วย ก็ลองคิดดูผมก็เช่นกันเมื่อผมได้เข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้เห็นจริงๆว่าสามารถทำให้ทุกข์ลดลงได้เนี่ย มันไม่มีใครที่จะอดได้ที่จะ เผยแผ่ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้เกิดขึ้นในคนอื่นๆทั่วๆไป แล้วผมก็อยากให้ทุกๆคนหันกลับมาแล้วก็สนใจช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะ ไม่อยากให้ปัญญาการตรัสรู้ของพระองค์ท่านเนี่ยสูญหายไป อริยมรรคมีองค์8คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่วันนี้ชาวพุทธทั้งหมดกลับไม่รู้เลยว่ามรรคมีองค์8คืออะไร ผมก็จะฝากชาวพุทธเอาไว้ทั้งหมดเพียงแค่นี้แหละอย่างน้อยที่สุดให้เรากลับมาเข้าใจได้สอนลูกหลานของเรานะอย่างที่ท่าน